นะวันนี้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับไฟดับทั้งเมือง ไลท์ตัวใครตัวมัน นะ คือ เมื่อกี้ก่อนจะดับหนักไฟกระชากแบบ ยู พี เอส เอาไม่อยู่สักตัวหนึ่ง รุนแรงมาก แล้วก็นี่ สถานะไฟสว่างสว่างอยู่เพราะมี ยู พี เอส แล้วก็กล้องวงจรปิดผมก็มี ยู พี เอส นะตรงนี้ ตัว ZoLKoRn วันก่อนลองใช้งานดูก็โอเคนะยอดเยี่ยมได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงจริงๆกับกล้อง ไฟยังไม่มานี่ กล้องยังคงทำงานอยู่ เรียบร้อยงานเข้า ยู พี เอส เราเตอร์ผมเหมือนจะไม่ทำงานน่าจะเพี้ย เหมือนมี surge สุดๆเลย โอเค ค่อยว่ากันนะถ้าเกิดว่าไฟมาแล้วเดี๋ยวเจอกัน Get Smart รอบดึกแล้วกันนะครับแค่นี้แหละหวังว่าไฟจะมาเร็วๆนะ